เตรียมตัวออกเดินทางได้ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านวันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆไปสัมมนาหรือไปเที่ยวบริษัทนะครับผมเอ่อวันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆไปเที่ยว ฟาวเท่นทรี รีสอร์ทนะครับผมที่เขาใหญ่นะครับผมก็เป็นลาน กว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับที่ พี่ๆน้องๆที่จะมาจัดกิจกรรมงานเลี้ยงนะครับ สังสรรค์นะครับผมแล้วก็มีลานกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับ หลายสถานีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องๆไปดูที่พักกันก่อนละกันนะครับผมที่พักก็ เอ่อสะอาดสะอ้านดีครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ห้องน้ำก็โอเคนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับ ตอนเย็นนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูห้องพักกันเลยนะครับ สวยงามครับ อ่าเดี๋ยวเก็บสัมภาระเก็บกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็หลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆไปเล่นกิจกรรมของทางรีสอร์ทนะครับผมเอ่อวันนี้ก็ ผมก็ได้เล่นกิจกรรมฟรีนะครับ ให้เลือกได้สี่รายการนะครับ แต่ก็มีหลายรายการนะครับ ให้เราเลือกนะครับผมก็ เลือกได้แค่สี่รายการนะครับ วันนี้เล่นฟรีนะครับผมอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมก็จะพาพี่ๆน้องๆไปเล่นกิจกรรมนะครับอ่าว่ามันจะสนุกขนาดไหน เดี๋ยวไป เล่นด้วยกันนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับไป
เอาแล้วเกียร์ล่ะไม่มีเกียร์ใช่ไหม
มีบิดอย่างเดียวไม่มีเกียร์ครับ
โอเค แถมให้สองเอา อ่ะแถมให้สองเอาแถมให้สอง สองตัวแล้ว นี่ ที่บอกให้เล็งเขาเล็งก็เล็งไม่ได้แล้วต้องขึ้นสูงต้องเข้าต่ำต้องต่ำ มันได้ระยะ เออไม่เมื่อกี้พี่ยิงเนี่ยพี่มองเห็นลูกลูกมันลงไง ลูกแรกไม่โดนลูกสองไม่โดน เอาลูกเนี่ย มึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องโดนสักอันหรอวะเอา เออ